บ้าน
ไปเลยครับบ้านที่นอนผมนะ
จัดไป
เดี๋ยวจะพาไปตี
มีอะไรให้ตกบ้าง
ไปตกกุ้งแม่น้ำ
มีช่อนครับ
โอ้ยโดนอีกแล้วโอ้ยขากล้องครับผม
มีช่อนมีชะโดให้ตกครับ
โอ้
ไป
ครูโดนอีกแล้ว
แล้วมีกุ้งให้ตกครับ
นั่นแหละสิ่งที่วาสนาชอบ
ตกในบ่อกุ้งนะครับ
ครูโดนอีกแล้วครับผม
ฮะ
ตกในบ่อ บ่อกุ้งไม่บ่อตกกุ้ง
บ่อบ่อแบบบ่อใหญ่เลยไง
บ่อกุ้ง
ก็มีเป็นตันนะ
อ้าวถ้าแบบนั้นมัน
โดนครับผม โอ้โหขากล้องเลยครับหมึกน้ำเดือดครับ
ผมก็จะปล่อยให้ตกไงผมจะเอาแหหว่านแล้ว
หมึกน้ำเดือดครับหมึกน้ำเดือด
ว่ามัน
โอ้เฮ้ยเหลือหนวดเดียว
ไต่ครับเร็วครับ
ครับผม
ตัวของผมนะที่มัน ได้หนวดมาเนี่ย
เหลือหนวดเดียว มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับหมานมากครับ
ตามสะดวกเลยครับตรงนี้ ตามสะดวกปุ๊บเป้
วาสนาต้องมาก่อนตอน
อ้าว อ้าว
โทษครับก้มหน่อย
เป็นเล็ก
อยู่หนักกว่านี้
โดนอุ้ยหลุด โดน โอ้ สามสามสามตัวมันเล็ก
มีตั้มด้วย
ตัวมันเล็กตัวมันเล็ก
นี่หลุมเดิมเลยนะเนี่ย
ใช่หลุมเดิมรอยเดิมเลยเนี่ย นี่ไงมานี่ตีมาเร็ว
โอ้ยอย่าเรียกหมึกเถอะอย่างเงี้ย
แพลงต้น ซึบโอ้โหใช้สวยครับผม วู้ฮู้ ไต่ครับไต่
ครับผม
ไม่เรียกหมึกได้ไหม
ปลดก่อนได้ไหมวางก่อนได้ไหม ชึบ
ได้หมุนซ้ายหน่อย
ได้ครับสักครู่ครับ
โทษครับ
เอาเลยครับ
เราก็ยังไม่ได้เหมือนกันแหละ โอ้ ของเชโย
เดี๋ยวผมแทง
ไม่ต้องยาวนะ
ทำปลาราชิกก่อนได้ไหมครับ
โดนแล้วครับโอ้โห
ไม่ได้ผูกก่อนเลยแล้วค่อยแทงทีเดียว
สายฝูงสายฝูง ทำไมน้ำหมาจังครับ
เร็วเขาได้แล้วน่ะ
โอ้โหหัวร้อน
พันสายปะ อ๋อไม่ไม่ไม่ลอยแล้ว
มามาเรือไต่ตำ
โดนครับผมโอ้ย นาตีก็โดนครับผม
มาเลยอ่ะ
โยนโยนไว้ในเรือเลยครับ
ผม
โยนไปเลยครับ
เดี๋ยวผมไปตาม
สายเดียวกันเลยครับผมสายเกาะขาม <laughs> โอ้โหสุดยอดไปเลยครับว้าว
ยายมาไปแล้ว
ครูมาแล้วงานทิพลัน งานทิพลันงานทิพลัน เอ้ยเบรกหวานไปเปล่า เอ้ย ไอ้ <laughs> โอ้ย ปวดแขนเลยอ่ะ นั่นแน่ นั่นน่ะ
วันนี้ถ้าไม่ได้ตีหมึกเลยน่าจะได้ ต่อสายอย่างเดียววันเนี้ย
โอ้น้าอีกเกลียวเดียวฝาหล่นลำแล้วมั้งนะ อึดอึดอึดอยู่เนี่ย เออ สงสัย
กัดดากกันขึ้นมาครับ
กันหำ
เฮ้ยหนวด
อ๋อ
มาแววมาแวว
มาแววมาแววขอที่ตักหน่อย ขอที่ตักหน่อย ไตไตไตตักให้หน่อย ตักเป็นไหมตักเป็นใช่ไหมช้อนตูดนะ
ใหญ่อะไรนะ
ช้อนตูดนะช้อนตูด
รถดาบ
ช้อนดากเอาลงไปก่อนเอาเอาเอานั่นลงไปก่อนเออลงไปก่อนอ่ะแล้วช้อนเท่าดากโอเคโอ้ย โอเค โอ้ย เรียบร้อย สุดยอด
เข้ากล้องเลยครับเต็มเต็มครับ
นาตี
แล้วตีมีเลย
เต็มคาบเลยครับผม โอ
บอกได้หมึกใหญ่อะไรนะไม่ค่อยได้ยินเลยอ่ะ
้ เฮ้อ สุดยอดไปเลยวู้